พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเปิดเผยผลการประชุมหารือของผู้บังคับบัญชาหน่วยทหารในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันนี้ทั้ง 3 พื้นที่ทุกฝ่ายเห็นชอบร่วมกันให้หยุดยิงและห้ามเคลื่อนย้ายกำลังพลระหว่างรอการประชุม GBC ในวันที่ 4 สิงหาคม 2568 การหารือของกองทัพภาคที่ 1 ที่จุดผ่านแดนคลองลึกอำเภออรัญญประเทศนำโดยแม่ทัพภาคที่ 1 เน้นการงดเคลื่อนไหวเพื่อหลีกเลี่ยงความหวาดระแวงและให้ผู้นำระดับต่างๆติดต่อกันโดยตรงเมื่อจำเป็นขณะที่การหารือของกองทัพภาคที่ 2 ที่ช่องจอมอำเภอกาบเชิงนำโดยแม่ทัพภาคที่ 2 ได้ข้อตกลงยุติการยิงห้ามใช้กำลังต่อประชาชนงดเสริมเคลื่อนย้ายกำลังและอำนวยความสะดวกการส่งกลับผู้บาดเจ็บเสียชีวิตพร้อมจัดตั้งชุดประสานงานด้านกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดก็มีการประชุมออนไลน์กับภูมิภาคทหารที่ 3 ของกัมพูชาซึ่งมีผลสรุปแนวเดียวกันโดยโฆษกกองทัพบกยืนยันว่าสถานการณ์ตามแนวชายแดนได้หยุดยิงตลอดแนวแล้ว